กูนี่ มึงตัวปลอม
กูตัวจริง
มึงตัวปลอม
มึงอะปลอม
กูปลอมอะไร
กูยังไม่อยากจะเป็นเสียงนะ
กูนี่เล่นมาตั้งแต่หัวค่ำแล้วกูตัวจริง
กูพานุวัฒน์ตัวจริง
มึงอย่ามาทำเสียงอ่อยมึงตัวปลอม เมื่อหัวค่ำกูเล่นไก่เอ็ก
โอ้ยโง่
เอาเลย
ใช่พี่ค่ะ
กูเล่นไก่เอ็กมา
เออ
มึงอะตัวปลอม
มึงจะไปข่มเขาทำไมแล้ว
นี่เอาไม่เข็ดนานๆจะแห้งที
เขาเปลี่ยนตัวกัน
ไม่จะไปจัวกัน กูไม่เชื่อละ
ไม่แห้งบ้างไม่รู้หรอก
มึงอะปลอมยันเสียง
กูไม่สบาย
เอ๊ะทำไมสบายทำไมไม่สบาย
ทำไมอ่ะ
เป็นไรทำอะไรมา
ไม่ทำอะไรกูนอนน้อย
ไอ้พวกมีอะไรกับเมียกลางวันเสียงชอบแห้งเว้ย เสียงแม่งแห้ง
โอ้มึงแทบจะไม่มีเลย ขอเดชะ
อย่าไปเถียงอยู่เฉย
ไป
กระหม่อมคือตัวจริง
มึงปลอม
ๆพอแล้ว
มึงในตัวโอ้โหดูหน้ามึงยังตึงอยู่เลยตึงเป็นตีนเลยเนี่ย มึงชี้อะไรชี้อะไร
กูอะ
มึงชี้อะไร
หน้ากูอะคายแล้ว
เออ
มึงชี้อะไรมา
มึงใช้คำว่าหน้าตึงเป็นส้นตีนเลย
ก็หน้ามึงตึงจริงมึงดูที่เนี่ย
มึงพูดอะไรเกรงใจเสด็จแม่กาญจนาด้วย
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้แกยังไม่คายเลย
เสเบ้ทำอะไรมา
เขาให้ร้อยไหมอะร้อยไหมละลายแม่กูใช้เอ็นตกปลาไป
ดี
มาแถวชลบุรีไง
จะได้ตึงตลอด
มึงเห็นไหมล่ะแม่กูคิ้วเพเยอตลอด
แล้วได้ข้างเดียว
ข้างเดียวด้วยแม่
ได้ข้างเดียว
ยักหน้าโชว์แม่ง นี่เป็นไงยักหน้าทีเพเยอยันปาก
มึงเนี่ยแม่ไม่ใช่หนังตะลุง
ของมึงก็เพิ่งคายไป
กระหม่อมฉันคือตัวจริงระหว่างเดินทางมาแต่งงานกับอารยากระหม่อมเจอโจรป่ามันทำร้ายไม่รู้ว่ามันเป็นใครมาจากไหนมันจะฆ่า
อะไร
อะไร
ใครไปเจอโปนจ่าแล้วมึง
โจรป่า
โจรป่า
แม่งล้น
มันจะฆ่ากระหม่อมฉันและที่สำคัญมันเอาสารยืนยันตัวตน
อย่าเพิ่งพูดนะ
กับเสื้อผ้ากระหม่อมฉันกับรัชดามาด้วยพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องพูดแล้ว
ใครคือพนุวัฒน์กับรัชดา
ก็นี่ไงเขาบอกพนุวัฒน์
มันคือฆาตกรจะฆ่ากระหม่อมฉัน
ฆาตกรเลยเหรอ
ไม่ใช่ไหมฮะกระหม่อมฉันเป็นตัวจริงไหมฮะองค์ธรรมบางละมุง
แหม ธรรมราชาลูก
ไม่ได้ค่ะ
เขาเป็นฆาตกรเลยเหรอเนี่ย
มันจะฆ่ากระหม่อมฉัน
ตัวจริงไหมฮะตัวจริงกระหม่อมฉัน
ตัวจริง
พานุวัฒน์และก็รัชดาพี่ค่ะเสด็จพ่อ
นี่
เดี๋ยว
อยู่เฉยๆเนี่ยพูดไป
ผัวจ๋า
ฮะ
ฉันขอดูหน้าไอ้ฆาตกรใจร้ายใจดำที่มันจะฆ่าผัวฉันหน่อย
นู่นไงชุดขาวน่ะ
ไหนวะ ไอ้ฆาตกร
ใช่ใช่ไหมลูก
ตัวจริงไหมค่ะ
ตัวจริงนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ฆาตกร มั่นใจ
มั่นใจไหมค่ะตัวจริงเลย เอ้า
เฮ้ย
พี่กฐิน
เออไอ้แม่
มาได้ยังไงเนี่ยตามหาฉันเจอจนได้เนี่ย
ว่ายังไงล่ะไอ้หมา
นี่เป็นไงเล่าฉันล่อไหม
โอ้โห ทำไมมันล่ออย่างนี้วะเนี่ย
เอ้าก็ฉันเป็นนี่องค์ราชบุตรพานุวัฒน์
เป็นเจ้าเลย
อยู่ในเมือง
เออดี
อยู่มาจะ3 เดือนแล้ว
เอ้าไอ้เทียง
โอ้โห
ไม่เจอตั้งนานน่ะมึงยิ้มล้าเลย ฮะ
ข้าไม่ได้ยิ้มข้ากำลังเบะอยู่
เฮ้ย มันจะร้องทำไมเนี่ยพี่กระถิ่นเจอแล้วเร็ว
เออ
ไผ่มึงบอกให้กูนิ่งๆมึงวิ่งแนบคนเดียวเลย
เออ
เขาจับได้หมดแล้วว่าเราแบบเราโกหกเขา
เฮ้ย
เหรอ
ทหารในเมื่อวัน